แม่นมีความสุขหลาย
ขอบคุณนะฮะขอบคุณเมืองไทยขอบคุณทุ่งนานะครับขอบคุณเจ้าของนาที่พาเราทัวร์วันนี้นะครับ
ใช่
ไปชมการเก็บงมแห้วแล้วก็ได้มาเห็นทุ่งนาเนี่ยตอนนี้นี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแดนนี่คือความอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุขนะฮะเป็นความสุขและเป็นกำไรชีวิตของการเดินทางของบาวโบนะฮะคนไทยน้ำใจลีหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าขอบพระคุณนะฮะคลิปนี้บาวโบก็เชื่อว่าจะเดินทางกลับแล้วนะฮะฝากท่านผู้ชมติดตาม EP นี้ EP หน้ากันแล้วกันพี่น้องสวัสดีครับสบายดีวะซอง
บาย
อุดมสมบูรณ์พี่น้องเลยนะฮะนี่คือความอุดมสมบูรณ์
ความอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้อง โอ้
โอ้โห
พี่น้องเอ้ย
โอ้โห
นก ยางนกกระยางครับโอ้เป็นฝูงเลยทุกคน
โอ้โห
อันนี้เป็นนกธรรมชาติบ่ได้มาเลี้ยงเลยบ่ได้เลี้ยงนะนี่นกธรรมชาตินะทุกคน สดๆร้อนๆแล้วโอ้โห
อันนี้คือนกนะฮะนกนะฮะเป็นนกกระยางกับนกกินหอยหรือว่านกปากห่างนะฮะท่านผู้ชมครับ
แม่
โอ้โห
โอ้ทุกคน
ไปอีกอย่างไหนบ่าวท่องลุมเนี่ย
ว่ายมาเบิ่งนาเขา
เมืองหน้าเขาหอยจะบ่เคยหน้าเขาดิ
หน้าเขา จังหวัดสุพรรณบุรีงามแห้งดีโอ้โหพี่น้องเอ้ยเห็นตัว
โอ้นาเขา
บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น
อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำเนี่ยคลองน้ำที่มาจากชลประทานนี่คือ จะเป็น ผลสะท้อนของภาษีที่ชาวบ้านได้เสียภาษีนะฮะแล้วก็จะ ภาษีที่เสียไปก็จะ
พี่น้อง
ย้อนกลับคืนมา
ส่วนฟัง
โอ้โหพริกอันนี้พริกงามมากเลยพี่ธานี นี่ปลูกยังไงปลูกเพื่อสิ่งใด
เป็นคันนาเขาไงเขาก็ปลูก
แล้วไม่มีขโมยขโจรเลยเหรอ ถ้าอย่างเรามาเก็บกินแล้วไม่ขอเขาจะว่าไหม
ก็มันก็ไม่ควร
อ๋อ
แต่อันเนี้ยพี่เรารู้จักกันเขาก็จะบอกว่าเวลาหน้าก็มาเด็ดกินเอาจ้า
นี่คือพริกโอ้โหงามมากครับ
อ๋อ คือถ้าเอาไปเพื่อกินเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยว่าเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเอาไปขายอ่ะมัน
อ๋อมันก็จะไม่ควรใช่ไหม
แต่เขาปลูกนี่ปลูกขายหรือว่าปลูกกินครับ
เก็บขาย
เก็บขาย
ขายโอ้โหตุกหนอมเป็นดก
อย่าบอกนะว่า เหลือจากแบ่งปันแล้วค่อยจำหน่าย
ก็คือสมมติใครจะกินก็เขาก็มาเก็บกินเนี่ยเขาจะไม่ห่วงอยู่แล้วพวกญาติพี่น้อง
อ๋อคือกินน่ะ
ดกแห้ง
คงไม่เท่าไหร่เนาะ
เออ
แต่ถ้าเกิดเก็บเอาไปขายของที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยไม่ควรนะครับ
เบิ่งพี่น้องการ
อันนี้คือพริกนะครับพริกที่บอกกันเลยว่าจะไม่ปล่อยให้คันนาว่างเปล่า
การเกษตรนะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นข้างหน้านะ
นะฮะ นี่คือไร่นาที่เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ
ข้างหน้า
วันนี้เราจะได้เห็นถึง
ฟังนั้นเป็น เกี่ยวเรื่อง
การทำเกษตรของคนไทยนะครับนี่คือ
สีดำ
คนไทยเขาจะมีแนวคิดคือจะไม่ปล่อยให้ตัวเองว่างนะฮะเสร็จจากนาก็มาทำพืช จากชนิดอื่นอันนี้จะเป็นพริก เหมือนพริกกะเหรี่ยงนะ
อันนี้เขาเรียกพริกอะไรฮะ พริกหยวกเหรอ
แถวนี้เขาเรียกพริกใหญ่อะ
พริกใหญ่
เอาพริกใหญ่นะครับ
พริกใหญ่
ข้างหน้ามันจะเป็นพริกหอมสุพรรณ
นี่คือพริกหอมสุพรรณ
ข้างหน้า
พริกหอมสุ
นะมาดูพริกหอมสุพรรณกันพี่น้องครับอันนี้คือ
เล็ก
อ๋อไอ้ต้นเล็กๆนี่ใช่ไหม
พันธุ์สุพรรณเลยเนาะ
เนี่ย ข้างหน้าเนี่ย
อ๋ออันนี้พริกหอม
อันนี้คือพริกหอมสุพรรณ คือพันธุ์ของดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับ
มันก็เป็นพันธุ์ใหม่มันเป็นพริกหอมนะเขาเรียกว่าพริกหอมสุพรรณ
แต่ก็คือต้นกำเนิดจากสุพรรณ นี่เลย
อาจารย์
ฮะ
ขอเก็บลูกซุกจากเม็ด2 เม็ดหน่อยนะ
อ้าว
ไปใช้เป็นพันธุ์มัน
ขอเจ้าของสวนก่อนเด้อ
ขออนุญาตเด้อ นี่เอาต้น
นี่และจะมีมะเขือด้วยเด้โอ้โห
ป้า
นี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะมะเขือ
ปานโอ้โหอันฟังนี่นะคือต้นมะเขือ
นี่ลูกมะเขือด้วยเนี่ย
ต้นมะเขือ
มะเขือคืนเนี่ย
แม่นบ่มะเขือคืน
มะเขือเหลืองนี่ดิ
ไม่ใช่มะเขือ แกงนี่แหละไม่
มะเขือแกง
มันคือเหลืองเลยครับเนี่ย
แปลว่าเขาไม่ได้เก็บอ่ะ
เม็ดเหลืองคือเอาคือสุกเลยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อันนี้มะเขือแกงเลยครับ
แต่มันเป็นมันรสชาติมันดีมากนะ
มะเขือแกง
อร่อยกินเลย
โอ้ กินดิบๆนี่เนาะ
ดี
อันนี้ฉีดยาไหมพี่ธานี ไม่ได้ฉีดยา
มันโอเคเลยเคยมาเก็บของเอาไปกินเลย
อ๋อ มาอันนี้เลยคือสิ่งที่สงสัยจะถามเจ้าของสวนเลยครับ นี่คือสิ่งที่สงสัยนะครับ อ่ะ
กว้าง ให้พี่น้อง
<laughs>
บางตก นู่นข้ามนู่นเลย
มา
นู่นมีที่ข้าม
ฮะ
ที่ข้ามอยู่
บ่าวทองห่วงบ่าวโบ้นะครับว่ามีที่ข้ามอยู่นะครับคือวันนี้ผมจะมาถามเจ้าของสวนดูนะครับว่านี่คือสิ่งใด
ได้
เจ้าของนา
ไอ้ข้างหน้าก็จะปลูก มะเขือปลูกมะพริก
ปลูกพืชสวนครัว
ผสมผสานแมนผสมผสาน
นี่เจ้าเบิ้งสิ่งนี่บ่าวทอง
แมนนะ
นี่เบิ้งสิ่งนี่เม็ดเขาเนี่ย
แมน เม็ดเขาเนี่ยเบิ่งอันนี้ลักษณะคล้ายๆกับไอ้ข้าวหอม
อุดมสมบูรณ์เนี่ย
คล้ายๆกับข้าวหอมเพราะว่าต้นสิบ่สูงนะทุกคน ต้นบ่สูงแล้วก็ ผลก็สิดกก็สิงาม
อ๋ออันนี้คือเก่าหอม
แมนแตกต่างตามที่บ่าวทองเคยเห็นนะบางไร่นะบางหน้าบางสวนบางเจ้านะ ไอ้ผลหมากมันสิ ออกแบบผสมแต่อันนี้นี่เป็น พันธุ์แท้ในนี่ทุกคนมันบ่มีหญ้าแล้วก็บ่มี เขาอื่นๆที่ผสมนะทุกคน โอ้แต่ว่าห่วงนี่งามงามพี่น้องห่วงเขา
และบ่าวทองมาเบิ่งสิ่งนี้บ่าวทอง
นะ
อยากให้บ่าวทองมาเห็นสิ่งนี้
อะไรอ่ะ
บนคันแทนา จะมีเปลือกหอยเด้
แมนเปลือกหอย
นี่ เปลือกหอย อันนี้นะครับผมถามชาวนา บอกว่า นกนะนกกินหอยนกปากห่างนะ
แมน
นกกินหอยหรือว่านกปากห่างจะคีบขึ้นมานะครับ
แล้วก็
แล้วก็บ้วนน้ำลายใส่พ่นน้ำลายใส่
เอาน้ำลาย หอยก็จะออก
หอยก็จะอ้าออกมา
จะอ้าออกมาแล้วก็กิน
แล้วก็จะกินนกโอ้อันนี้คือถามชาวนาชาวนาบอกว่าชาวนาสังเกตดูนะครับว่าเป็นแบบนั้นเนาะ
แมน
นี่หอย เห็นเปลือกหอยอยู่ตามคันไถนา อันนี้คือเรื่องจริงนะบ่าวทอง
แม่นเรื่องจริงอันนี้
วันนี้บ่าวทองมาสแกนหรือว่ามา ตรวจนะฮะโอ้โหอยากเห็นอยากรู้เนี่ย
มาตรวจหรือว่ามาเบิ่งบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น
นี่หนูนะฮะควายหนู
นกปากขาง นกปากขางตัวใหญ่ๆพี่น้องบ่าวทองก็บ่เคยเห็น ก็หาแต่มาเห็นนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าอยู่หม้องนี้บ่มีได้นกปากขางพู้น แถวเทิงพุ่นมีพี่น้อง
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งนกปากหางกันสันอยากกินนกปากหางดิ
ป๊าโตสะออนพริกนี่พี่น้องเอ้ย
สะออนพริก
แม่น เบิ่งสิพี่น้องพริกผสมผสานทั้งเขานำ
โอ้
ทั้งพริกนำทั้งมะเขือนำพี่น้องพริกนี่อ่อนซ้อนแฮงพริกนี่ดกแฮงพี่น้อง ดกหลายดกคักอีหลีพี่น้อง เก็บขายก็ได้เก็บกินก็ดีเนาะพี่น้อง
มะม่วงมันเนาะ อันนี้คือเจ้าของนาใจดีนะครับพาเลาะทงหน้า โอ้โหเขาอุดมสมบูรณ์พืชผลผลิตดีพี่น้องเลยนะไปเราไปขึ้นรถเพื่อจะไป ดูนกกันนะฮะ ความอุดมสมบูรณ์ ไปเดี๋ยวผมนั่งท้ายกระบะนะฮะ นี่ มากับบ่าวทอง ไปพร้อมลุย นี่เลย ปึ๊บ บ่าวพวกกับบ่าวทองจะพากันไป ทุ่งนานะฮะวันนี้เราอยู่ที่ทุ่งนา บรรยากาศแบบโอ้ลมเย็นสบายพี่น้องเอ้ย
หน้า
ว้าว นี่นกไปแล้วนกมาแล้ว
นี่พี่น้องเห็นบ่นกโอ้ยอันนี้
อันนี้จะเป็นน
นกเจ้า
กกระย่างวาย
ยาง นกกระยางนกเจ้า หน้านี่ทุกคนเลยแล้วก็นอมหน้า เนี่ยนก พี่น้อง โอ้ความอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยนาปูนสมบูรณ์ นกนะทุกคน ส่วนทางนี้ก็จะเป็นสวน ม่วง สวนเกษตรเอ้ยทุกคนเลย ยอด ลมก็เย็นเย็น ตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะทุกคน พากันขึ้นรถเนาะ หาเบิ่ง ความสวยงาม
โอ้ย นาข้าวพี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์ดี
นาข้าวพี่น้อง
นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของ
คน
เมืองไทยนะในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่อำเภอเนี่ยศรีประจันนะฮะ จะได้เห็นนาแห้วด้วยแล้วก็ได้เห็นนาข้าวเนี่ยได้เห็นนกเนี่ยนกปากห่างนกกินหอยนกกระยางนะฮะ อันนี้คือจะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ที่ประเทศไทยนะฮะยังมีนะครับถ้าบอกอุดมสมบูรณ์ก็จะบ่มีนกได้ไปหน่อยนะ ฝั่งนั้นนก ฝั่งนั้นมาทองฝั่งนั้นนกโอ้โหนก โอ้โหนก นกปากห่าง นกกระยางโอ้มะม่วง เพิ่นบอกกินกันบ่เนาะมะม่วงนี่ อุดมสมบูรณ์แท้ โอ้นก
โอ้อันนี้ข้าวปนใช่ไหม
นั่นคือข้าวที่เขาเกี่ยวแล้วเนี่ยเขาร้อย
อันนี้คือข้าวที่เกี่ยวแล้วใช่ไหมครับ แล้วจะฆ่าไหมครับข้าวเนี่ย ฆ่าให้ ถ้าไม่ฆ่าก็จะเป็นมันจะเป็นหลายสายพันธุ์นะฮะจะฆ่าแล้วก็หว่านใหม่นะครับหรือว่าดำใหม่เพื่อจะเอาสายพันธุ์ที่เรามั่นใจว่าคือสายพันธุ์แท้
เนี่ยเขาจะฉีดยาหมดแล้ว
อ๋อนี่คือฉีดยาแล้ว ฉีดยาให้ข้าวตาย มีนกด้วยนะฮะ
แต่ว่า
นกกระแต้วแวด บ่าวทองนี่รู้จักเนาะ
ตัวนี้จัด
วันนี้เราจะไปดูนกกันนะครับ อ๋อ นก มองไปไกลๆจะเห็นนกนะครับ นี่เลยครับนี่จึงบ่งบอกได้เลยว่านี่ยังเห็นความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยนะครับนี่ โอ้นกนะฮะ คือนกนี่เหมือนว่าจะไม่กลัวนะไม่กลัวคนเลยครับ
โอ้นี่ฟังนี่พี่น้อง
ตัวสีขาวนกกระยางตัวสีเทาๆนี่นก
นกปลาคาง
ปักห่างนกกินหอยเนาะ
นกกินหอยโอ้ตัวใหญ่ด้วยพี่น้องใหญ่เติบ
นี่ครับนี่โอ้โห
พักไก่
นี่บ่าวทองนี่คือความอุดมสมบูรณ์พี่น้องเลยนะฮะนี่คือความอุดมสมบูรณ์
ป้อนฟังพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง โอ้
โอ้โห
พี่น้องเอ้ย นก
โอ้โห
ยางนกกระยางนะ
โอ้โห
เป็นฝูงเลยทุกคน อันนี้เป็นนกธรรมชาติเขาไม่ได้มาเลี้ยงได้ทุกคนไม่ได้เลี้ยงนะ นกธรรมชาตินะทุกคน สดๆร้อนๆแล้วโอ้โห
อันนี้คือนกนะฮะนกนะฮะเป็นนกกระยางกับนกกินหอยหรือว่านกปากห่างนะฮะท่านผู้ชมครับ
แม่
โอ้โหความอุดมสมบูรณ์พี่น้องเลยนะ
พี่น้องความอุดมสมบูรณ์
วันนี้บ่าวโบ้ก็ได้มาเห็นกับตาแล้วนะครับโอ้โห ประเทศไทย ไทยแลนด์นะ
ยอดไทยแลนด์
ครับ
อันนี้คือนาประเทศไทยเด้อทุกคนนี่เบิ่งเอา
บ่อทองเป็นยังไงสดชื่นบ่อทอง
สดชื่นแบบธรรมชาติสุดๆเลย
มีความสุขนะท่านผู้ชมครับเราได้สูด บรรยากาศที่บริสุทธิ์นะฮะ
ถ้าบ่สมบูรณ์นะนกมันจะบ่อยู่ได้นี่บ่อุดมสมบูรณ์แม่น
อันนี้คือเหตุผลหนึ่งเงินมาบ่อทอง
แม่น
ถ้าไม่มีความสมบูรณ์นกก็จะไม่อยู่นะครับแล้วก็จะบอกได้เลยว่า
นกจะไม่อยู่
เป็นธรรมชาตินะครับนกนะครับเมื่อเห็นคนมาแล้วนกก็จะไม่บินหนีนะบ่อทอง
ใช่ใช่
เหมือนว่าเขาชินนะฮะชินกับว่าผู้คนนะฮะเขาจะไม่รังแกสัตว์นะครับนี่นะประเทศไทยเขามีกฎหมายนะครับแต่ไม่แน่ใจว่านกชนิดนี้ ทางประเทศไทยห้ามให้จับหรือว่าชาวบ้านเขาไม่จับกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหไทยแลนด์พื้นที่สุพรรณบุรีนะอุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีมากพี่น้องครับทางฝั่งนั้นก็จะเหมือนมีการปลูกพืชเหมือนปลูกต้นเผือกนะหมอทอง
ยอด พี่น้องเอ้ย ใช่
นี่เลยครับนี่เลยครับ
โอ้พี่น้องยอดบรรยากาศ
นี่สวนทั้งนั้นเลย
แห้งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ทุ่งนา
แต่ตอนนี้เหมือนจะมีฝนลงเม็ดนะครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีครับทุกคน แม่น
อันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณคนไทยขอบคุณประเทศไทยนะที่มีสิ่งดีๆให้พวกเราได้เห็นและนำเสนอนะฮะ
ครับ แม่น ป้าตรงพี่น้องเอ้ย
ก็คือพื้นที่แห่งนี้นะครับถามเจ้าของสวนบอกว่านะครับจะทำนาปีละ3 หนนะครับ ปีละ3 หนแสดงว่าถ้าทำนาปีละ3 หนเนี้ย ดินเนี้ยจะไม่มีช่วงพักเลยครับถ้าดินไม่มีช่วงพักนี้ก็แสดงว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยหลักๆในการทำนานี่คือปุ๋ยนะครับต้องใส่ปุ๋ย เยอะนะฮะ เยอะมากกว่าเป็นพิเศษนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าดินได้พักปุ๋ยอาจจะใช้น้อยเนี่ย อันนี้เป็นความรู้ใหม่สำหรับบ่าวโบ้นะครับวันนี้มากับบ่าวทอง บ่าวทองทักทายทักทายเห็นนกบ่
ฮัลโหลสบายดีนกหลายๆพี่น้อง
เพิ่นห้ามหรือห้ามจับนกได้บ่าวทอง
แม่หามครับ
หรือเพิ่นบ่ได้ห้ามนี่ก็บ่ฮู้เนาะวันนี้เราได้มาพื้นที่คือเรามาทำโซลาร์เซลล์เนี่ยทำโซลาร์เซลล์แล้วเจ้าของสวนก็พาเราทัวร์เนี่ยทัวร์สวนเนี่ย
แม่น
ทัวร์ความอุดมสมบูรณ์ นี่นา
พี่น้อง
อุ้ย อันนี้บ่าวทองก็ได้เห็นนะนี่นกนะบ่าวทอง
แม่น นก
อันนี้ก็จะเป็นนาแห้วนะครับ เพราะว่าบ่าวโบ้จะได้สังเกตเห็นนะครับนาแห้วเหมือนจะเป็น เหมือนจะอยู่ข้างๆนานะครับชาวบ้านบอกว่าทำจากนาแห้วเสร็จแล้วก็มาทำนาข้าวนะครับ เหมือนเป็นการพักดินนะฮะ
ว้าว เอาพี่น้องเอ้ยเย็นดิ พี่น้องเอ้ย สำหรับตอนนี้นะบ่ต้องกับเวลาท่านผู้ชมเรียนตอนนี้
ก็จะไปแล้วพี่น้อง
กลับมาเข้ามาโบน้องพี่น้อง เจ้าของสวนพาทัวร์นะหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จะลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะพี่น้องถ้ามากับฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะ
ลมเย็นๆพี่น้องเอ
สำหรับคลิปนี้ก็จะลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันให้ม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ย ว้าว มีความสุขท่านผู้ชมครับถ้าท่านอยากจะมากับมาเด้อเนี่ยมาขับรถเนี่ยลุงมาทุ่งนาเนี่ยสุพรรณบุรีศรีประจันเนี่ยจะได้เห็นวิวแบบนี้วิวธรรมชาติได้ป่าวทอง
แม่น
ตอนนี้เสียงกล้องของบ่าวโบ้ก็จะได้ยินเสียงลมเนี่ยลมเนี่ยลมพัดฟู่ฟู่ว่ามือนี้บ่ได้ใส่ไม้เนาะพี่น้องเนาะ พอท่องให้เจ้ามาเฮ็ดนาจะเฮ็ดได้บ่
โอ้เฮ็ดบ่ได้แหล้ว
ไม่คือสิบ่ได้
มันใหญ่ขนาดนี้เฮ็ดบ่ได้
โอ้ยคือว่าจังซั่นเนาะ
เอาดีๆตัวเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดมาโดนเติบทำแต่น้อยเท่าใหญ่ นี่ได้เฮ็ดนา
นี่ทุ่งนา ที่การทำนะครับ ฮะ อ๋ออันนี้เกี่ยวแล้วนะครับเกี่ยวแล้ว
ใช่เหรอ อ๋อ เกี่ยวแล้ว
แล้วเราจะเห็นตรงนี้นะครับ
โอ้ฟางไม่ได้เอาตอนนั้น
ตรงนี้ นี่
อ๋อ
เหมือนจะเป็นคลองน้ำนะครับคลองน้ำโซนาเนี่ยครับ จะเห็นเป็นคลอง
เนี่ย
ฮะ
นาของผม
อ๋อ นาของ พี่ธานีนะครับ
ใช่
ผู้ที่พาเรามาชม
ว่า
นี่นะครับก็จะมีนาที่เกี่ยวแล้วแล้วก็จะมีนาที่กำลังทำเหมือนสลับกันเนาะ สลับกันทำคือนาข้าวที่ทำเนี่ยชาวบ้านหรือว่าชาวนาก็จะเอาไปขายนะครับ อันนี้รู้สึกว่าเกวียนจะ6,000นะครับ ที่ทำชาวบ้าน6,000โอ้ อุดมสมบูรณ์ดีพี่น้อง สุดยอดไทยแลนด์ อยากชวนทีมงานมานี่มาเบิงนะครับมาเห็นตอนนี้ร่มเย็นขนาดเลย
ว่ามาเบิ่งนา
จากทุ่งนาเข้ามาในสวน และสวนก็จะมีเส้นทางรถแล่นผ่านได้ด้วยเด้ โอ้ได้ยินเสียงนกเบาๆท้อง
ไอ้เย็นนกกระเหว่า
นกกาเบา
เนี่ย อันนี้คือแบบโอ้ยธรรมชาติแบบสดๆเลยนะทุกคน บ่คิดว่า เมืองสุพรรณจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอีหลีนะนี่ เขาก็งามบรรยากาศก็ดี
มองไปทางไหนก็เห็นแต่ทุ่งนาบ่าวทองเอ้ยโอ้โห
เต็มเลย
อุดมสมบูรณ์เลย
คือสุพรรณจันทร์นะ โอ้ย มองเห็น ปล่อยน้ำเข้านะ กาให้เข้า ยามพูดลงขันออก นะ เต็มเลยหมดเลย ข้าวปูเลย เปิดตกหน่อย หมด เต็มเลยทุกคน ต้นม่วงก็เป็นหมากพี่น้องต้องตัดแต่งกิ่งให้มันแตกขึ้นมาใหม่
นี่คือนกนะฮะ
นะโอ้ยนก
โอ้ นกนี่เหมือนเขาจะไม่กลัวคนเลยครับ
ตัว
จอบทากินปลาจอบทาหาหอยมากินนะ
ว่า
เนี่ย มีนกปากห่างนกกินหอยนกกระยาง โอ
เจ้า
้
เจ้า
ความสุขที่เราได้นะท่านผู้ชมครับก็ ตอนนี้บ่าวกับบ่าวทองก็ได้ไปทุ่งนานะฮะมีความสุขหลายบ่าวทอง
แม่มีความสุขหลาย
ขอบคุณนะฮะขอบคุณเมืองไทยขอบคุณทุ่งนานะครับขอบคุณเจ้าของนาที่พาเราทัวร์วันนี้นะครับ
ใช่
ไปชมการเก็บงมแห้วแล้วก็ได้มาเห็นทุ่งนาเนี่ยตอนนี้นี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแดนนี่คือความอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุขนะฮะเป็นความสุขและเป็นกำไรชีวิตของการเดินทางของบาวโบนะฮะคนไทยหนำใจลีหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าขอบพระคุณนะฮะคลิปนี้บาวโบก็เชื่อว่าจะเดินทางกลับแล้วนะฮะฝากท่านผู้ชมติดตาม
แม่
EP นี้ EP หน้าแล้วกันพี่น้องสวัสดีครับสบายดีบ่าวทอง
บาย
โอ้โห